มาสอนวิธีใช้ Homework นะครับ สำหรับทุกคนที่ train ด้วยกันจะต้องกรอกข้อมูลการบ้าน ถูกไหมครับ ถูกแหละนะครับ โอเค เราจะมา ดูว่ากรอกข้อมูลการบ้านยังไง ซึ่ง โคตรสำคัญเนื่องจากว่า เราทำงานนะครับ based on data นะครับหรือ data นั่นเอง ทีเนี้ยถ้าเราไม่กรอกการบ้าน ไม่ใส่ data ไหมผม ผมวิเคราะห์อะไรไม่ได้เลย ปากเปล่าของคนเราเชื่อไม่ได้นะครับ รวมถึงการบ้านเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดในการบอกว่าคุณทำได้ตามแผนไหม เอาตรงๆเลยว่าถ้าคุณ bullshit หรือว่าคุณโกหก เรื่องการบ้านมาครับ ผลลัพธ์มันจะแสดงออกแน่นอน เพราะว่า ร่างกายคนเราอะอยู่ในหลักของฟิสิกส์ ดังนั้นถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณกินน้อยมากๆ แล้วคุณน้ำหนักไม่ลดอย่างเงี้ย ตลก หมายความว่า เอ้ย ถ้าเรารู้แล้วว่า base base การกินของคุณเป็นเท่าไหร่ สมมุติเนาะคุณกิน หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ แล้วตอนนี้คุณกรอกมาว่าคุณกิน เก้าร้อย แคลอรี่ แต่น้ำหนักคุณไม่ลดเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อันเนี้ยไม่ใช่แล้ว นะครับ หรือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณทำตามแผนได้ดีจริงๆ แล้วน้ำหนักไม่ลด เราก็ต้องดูส่วนอื่นประกอบ เช่น สัดส่วนรูปถ่าย นะครับ เพื่อพิจารณาว่าระบบเผาผลาญของเราอ่ะกำลังปรับตัวลงมาทำให้การสร้าง deficit อ่ะมันไม่ได้ผลหรือเปล่า อะไรพวกนี้ ดังนั้น Data การบ้านคือโคตรสำคัญสำคัญมากๆ โอเคนะครับ ดังนั้นคุณมีความจำเป็นที่ต้องกรอกการบ้านของเราให้ดี เนาะ โอเค มาดูกันว่าการบ้านนะครับ กรอกยังไง ชีตนี้เนาะนะครับ จริงๆแล้วอะในชีตนะครับผมมีคำอธิบายไว้ไว้ไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ดูคลิปนี้หรือขี้เกียจดู ก็ตามนี้เลยนะครับ น้ำหนักตัวเลข cardio อะไรเงี้ยครับกรอกเป็นแค่ตัวเลขนะบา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 โอเค แต่ผมจะลองกรอกจริงให้ดูเลย จะได้รู้ว่าตอนที่คุณทำเนาะมันจะออกมาเป็นยังไง โอเคนะครับ โอเค การบ้านเนาะมันจะมาจากหน้านี้นะครับ ผมจะกำหนดแผนให้คุณก่อนว่าคุณต้องกิน ซี พี เอฟ เท่าไหร่ cardio กี่นาที ดังนั้นหน้านี้คุณไม่ต้องดูนะครับ หน้า Data Analysis ไม่ต้องดู ผมจะ Copy ใส่หน้านี้อยู่แล้ว แต่แต่ถ้าคุณส่งการบ้านมาแล้ว สมมุตินะคุณ train กับผมมาสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับ คุณเข้ามาดูว่าเฮ้ยหน้า Homework หน้า Homework week ที่สามยังไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ คุณกดดูหน้า Data นะครับ สมมุติ week ที่สามตรงนี้มันขึ้นแล้วนะครับ มีสองความเป็นไปได้คือผม Copy แปะลงมาใน week ที่สามของการบ้าน แต่ชีตมัน save ไม่ทันผมปิดไปก่อน ผมปิดแท็บไปก่อน นะครับ บอกผม นะครับ หรือคุณไปก๊อปหน้านั้นมาแปะเองก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน หรืออีกอีกอันหนึ่งก็คือผมเด๋อนะครับ ผมปรับอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมออกไปตอบไลน์คุณว่า เอ้ย ผมปรับแผนแล้วนะครับ มีแนวโน้มนู่นนี่นั่น ต่อไปต้องทำอะไรต่อ ผมลืมก๊อปไปในหน้า homework อ่ะ คุณก๊อปไปเองก็ได้ หรือบอกผมนะครับ ผมจะก๊อปปี้ไปให้ โอเค อ่ะ สมมตินี่ผมกำหนดแผนให้คุณแล้วนะครับ ผมก็จะ copy มา แล้วผมก็จะมาวางนะครับ โอเค พอผมแปะลงมานะครับ นี่คือเห็นไหมมันเขียน target goal นะครับ คุณจะรู้แล้วว่าคุณต้องกิน ซี พี เอฟ เท่าไหร่ในสัปดาห์นี้ แต่ว่ามันเป็นสารอาหารต่อวันนะครับ อย่าลืมนะสารอาหารต่อวัน โอเค ถัดมาสิ่งที่คุณต้องกรอกนะครับ ก่อนที่คุณจะกรอกสารอาหารในแต่ละวัน สิ่งแรกในตอนเช้าในแต่ละวันที่คุณต้องทำก็คือการขับถ่ายอุจจาระให้เรียบร้อย และชั่งน้ำหนัก ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ขับถ่ายตอนเช้าไม่เป็นไรนะครับ คุณก็ชั่งน้ำหนักไปตามวิถีชีวิตคุณเลย ไม่ต้องมานั่งซีเรียสเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตว่าฉันต้องนั่งนั่งขี้ทุกเช้าเพื่อแบบชั่งน้ำหนักให้โค้ชไม่ต้องบางคนมันไม่ขี้ก็คือไม่ขี้นะครับ มันมันทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปหาแบบเอาแปรงสีฟันแยงเพื่อให้ออกมาอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องไปดีท็อกไม่ต้องอะไรนะครับ ใช้ชีวิตให้ปกติที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วค่อยๆปรับตัวไปโอเคอ่ะวันแรกครับคุณตื่นมาคุณชั่งน้ำหนักเลยได้สมมติหนักสี่สิบคุณกรอกสี่สิบนะครับไม่ต้องใส่หน่วยนะครับผมบอกแล้วว่าน้ำหนักตัว cardio ให้ใส่เป็นตัวเลขไม่ต้องใส่หน่วยดังนั้นคุณชั่งได้สี่สิบโลใส่สี่สิบนะครับทำแบบนี้ไปทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เนาะคุณใส่ไปเลยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองวันนี้บวมโซเดียมวันนี้สี่สิบอุ้ยวันนี้น้ำหนักลงสามสิบเก้าเฉยเลยอุ้ยวันนี้สามสิบเก้าเหมือนเดิมดีจังวันนี้สี่สิบสองอ่ะแม่งขึ้นใหม่อ่ะน้ำหนักสวิงเป็นเรื่องปกตินะครับ คุณกรอกมาเลยนะครับพอคุณกรอกครบเจ็ดวันโป๊ะนะครับมันจะมีค่าเฉลี่ยไอ้ค่าเฉลี่ยตรงนี้แหละผมจะมาใส่หน้านี้นะครับ สี่สิบจุดสี่สอง ใช่ไหมหรือสองสี่นะโอเค สี่สิบจุดสี่สอง อย่างเงี้ยผมก็รู้แล้วว่าเอ้ยน้ำหนักคุณเริ่มต้นนะอันนี้ข้อมูลมันไม่ขึ้นเพราะว่าผมผมทำในชีตเปล่าแต่ถ้าคุณกรอกไปแล้วน้ำหนักเริ่มต้นคุณจะขึ้นตรงนี้นะครับพอมันขึ้นแล้วปุ๊บผมจะดูแล้วว่าเอ้ยคุณมีแนวโน้มเป็นยังไงนะครับแต่ว่าหนึ่งวีคมันยังวัดผลที่แน่นอนไม่ได้นะครับบอกไปก่อนเฉยๆเนาะโอเคพอคุณพอคุณกรอกน้ำหนักครบเจ็ดวันมันจะมีค่าเฉลี่ยผมจะไปใช้อันนี้คืออย่างที่หนึ่งแล้วที่คุณต้องส่งนะครับน้ำหนักตัวอย่างที่สองที่คุณต้องกรอกในแต่ละวันคืออะไร cardio ผมไม่รู้หรอกว่าคุณทำ cardio วันละกี่นาทีแต่แนะนำว่าอย่าเกินวันละหกสิบและถ้าคุณเป็นมือใหม่พยายามอย่าเกินสามสิบนาทีต่อวันถ้าทำนะครับเป็นเคล็ดลับโอเคเนาะโอเคผมให้ cardio คุณหนึ่งร้อยนาทีต่อสัปดาห์นะครับอย่าลืมนะเป็นหน่วยต่อสัปดาห์คุณทำวันจันทร์ยี่สิบวันพุธวันอังคารยี่สิบวันพุธยี่สิบวันพฤหัสยี่สิบวันศุกร์ยี่สิบเสาร์อาทิตย์คุณพักผ่อนอยู่บ้านคุณกรอกมาแค่นี้นะครับผมใส่สุดรวมมาแล้วมีคำว่า summarize อยู่เรียบร้อยนะครับนี่คุณทำครบหนึ่งร้อยแล้วก็จบแค่นั้นนะครับอันนี้คืออย่างที่สองที่คุณต้องกรอกเวลา cardio กรอกมาเป็นตัวเลขเฉยๆอีกอย่างที่สามที่คุณต้องกรอกนะครับก็คือคุณทำตาราง weight วันไหนตาราง weight เลขอะไรที่คุณทำวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูโอเคอ่านี่ลูก train อีกคนนึงนะครับตาราง weight ของเขาเป็นสี่วันเป็นอย่างนี้นะสี่วันโอเคเนาะสมมติคุณมี weight สี่วันใช่ไหมครับคุณคุณต้องทำเรียงเลขจากเลขหนึ่งไปเลขสี่โอเคนะแต่ผมไม่สนว่าคุณทำเริ่มต้นวันไหนคุณสะดวกวันจันทร์คุณทำวันจันทร์คุณสะดวกวันศุกร์เริ่มทำวันศุกร์คุณสะดวกวันเสาร์คุณเลิกทำวันเสาร์แต่มันจะทำให้ครบนะถ้าคุณเริ่มจากวันเสาร์พยายามหาวัน อ่าตตาราง weight อะครับ มันจะถูกกำหนดจากวันว่างที่คุณกรอกข้อมูลมาตอนแรกอยู่แล้ว ดังนั้นคุณกรอกมาว่าคุณว่างสี่วัน มันจะเป็นตาราง weight สี่วัน ดังนั้นคุณไม่สามารถเริ่มต้นว่างที่วันเสาร์ได้ โอเค อันนี้แค่แซวเล่นนะครับ โอเค อ่า คุณได้ตาราง weight สี่วัน คุณเริ่มต้นวันอังคาร คุณทำวันเลขที่หนึ่งถูกไหมครับ คุณกรอกมาให้ตัวเลขนะครับ อ่า คุณทำตารางที่โทษทีตารางที่สองวันพฤหัส ตารางที่สามวันศุกร์ ตารางที่สี่วันอาทิตย์ กรอกมาแค่นี้ ผมรู้แล้วว่าคุณต้อง weight สี่วัน คุณทำมาสี่วัน ผมใส่สูตรเอาไว้ มัน counting ให้ว่าโอเค คุณทำ weight มาสี่ครั้งต่อสัปดาห์ จบ โอเค นี่คือการกรอกการบ้าน weight นะครับสามอย่างแล้วนะ น้ำหนักตัว cardio ตาราง weight ทีนี้คุณจะสังเกตเห็นว่าช่องมันเป็นช่องสีสีนูดอะลิปสติกสีนูดมันคือสีแดงอะเนาะ สีสีแดงอ่อนๆนะครับ ผมก็บอกไปแล้วว่าช่องสีแดงแบบนี้คือช่องที่ลูกลูก train ต้องกรอกข้อมูลนะครับน้ำหนักตัวเวลา cardio ชุดฝึก weight training ที่ทำในวันนั้น ผมบอกไว้แล้วนะครับ คุณก็หันไปอ่านถ้าคุณลืม โอเค แต่ว่าถ้าถ้าดูคลิปนี้คุณน่าจะเข้าใจแล้วแหละ สิ่งที่คุณต้องกรอกคือช่องสีแดงๆนะครับ ใน box นี้นะครับ ในกล่องสี่เหลี่ยมการบ้านตรงนี้ โอเค แล้วอาหารกรอกตรงไหน อาหารมานี่เลยนะครับ เลื่อนลงมา คุณจะเห็น nutrition track detail อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยวันจันทร์ วันอังคาร ไล่จนถึงวันอาทิตย์นะครับ ไล่ลงมาจนถึงตรงนี้ โอเค นะครับ โอเค พอผมใส่ target ให้คุณตรงนี้แล้ว ผมผูกสูตรไว้ มันจะดึงมาตรงนี้ ดังนั้นสมมุติตอนนี้วันวันจันทร์ มื้อเช้า มื้อเที่ยงคุณกินไปแล้วนะครับ อ่า สมมุติตอนเช้าคุณกินน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้กับหมูย่าง อย่างนี้นะครับ กลางวันคุณกินข้าวผัดไก่ไข่ดาว อย่างนี้แล้วกัน โอเคกินสองมื้อแล้วถูกไหม คุณต้องกรอกสารอาหารที่คุณกินในแต่ละมื้อนะครับ น้ำเต้าหู้อ่าใส่ไปเลยคาร์โบไฮเดรตประมาณเจ็ดนะครับ มีมีเครื่องสองเครื่องด้วยนะครับ โปรตีนประมาณเก้าแล้วก็ไขมันประมาณสี่โอเค หมูย่าง อ่ะ ถ้าคุณกันลืมคุณอาจจะใส่หน่วยก็ได้ เช่นสามไม้ หรือคุณจะไม่ใส่ก็ได้ ผมผมก็จริงๆผมดูบ้าง ดูบ้างในมือใหม่ที่เพิ่งเพิ่ง train ด้วยกันว่า เฮ้ยหมูย่างสามไม้คุณกรอกสารอาหารมาตรงปะวะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นถ้าคุณกรอกมาผมก็จะช่วยดู มันจะแม่นยำขึ้น แต่ผมแนะนำว่าอย่ารอผมดูสิ้น week เลย เพราะคุณกินไปแล้วอ่ะ คุณกรอกวันจันทร์อย่างเงี้ย คุณกินพลาดไปแล้วผมก็ไม่รู้หรอก อ่า ถามผมในไลน์เลย หมูย่างสามไม้สารอาหารประมาณนี้คิดถูกไหมอ่า ถ้าถูกก็ผมก็จะบอกว่าใกล้เคียงครับ คุณก็กรอกได้เลยไม่ต้องกังวล แต่ถ้ามันมันเพี้ยนมาก ผมก็จะบอกว่ามันเพี้ยน คุณก็แก้ไขแค่นั้นเองนะครับ แล้วผมก็จะมาดูผลสรุปในแต่ละสัปดาห์ในชีต โอเค หมูย่างสามไม้ครับ หกนะครับ โปรตีนมาแล้วสี่ สี่ สาม สิบสอง ไขมันประมาณสาม สาม สาม เก้า โอเค ทีนี้กลางวันคุณกินข้าวผัดไก่ไข่ดาว โอเคเนาะ ก็กรอกไปครับ สี่สิบ นะครับ ไก่ที่ใส่มาโปรตีนประมาณ ยี่สิบ เนาะ ไก่หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็มีไข่ดาวอีก ไข่ดาว อ่ะ โปรตีนก็กลายเป็น ยี่สิบเจ็ด ไขมันในน้ำมันที่ใช้ผัดคือ สิบห้า ในไข่อีก ห้า ในไข่ดาวที่ทอดใช้น้ำมันอีกประมาณ สิบ นะครับ รวมเป็นเท่าไหร่ อ่า ตีกลมๆ ยี่สิบห้า ผมลืมได้เมื่อกี้ผมพูดเลขอะไร ไม่เป็นไร อ่ะ นะครับ คุณก็ใส่มาเนี่ย มื้อเช้า มื้อกลางวันคุณกินไปแล้ว มันจะมี summary ให้ นะครับ มัน summary มาแล้วว่า เอ้ย เนี่ย เช้ากลางวันคุณกินเข้าไป สารอาหารเป็นเท่านี้ต่อเท่านี้ เท่านี้ต่อเท่านี้ อ่ะ ไขมันจะลดแล้วนะ คุณก็ต้องระวัง มื้ออื่นคุณต้องวางแผนแล้วว่า จะกินอะไรไขมันน้อยๆ อ่ะ carb carb เหลือเยอะ โปรตีนเหลือ เหลือเยอะ คุณจะกินยังไงให้มันหนักโปรตีนกับ carb ก็คิดวางแผนซะ โอเค อ่า วิธีกรอกการบ้านนะครับ มีสามแบบ สามแบบนะ การบ้านอาหาร อย่างแรกเลยคือกรอกแบบนี้ น้ำเต้าหู้ โป๊ะ หมูย่างสามไม้ ข้าวผัด ข้าวผัดไก่ไข่ดาว คือกรอกรวมเป็นเมนูที่กินตุ้มเดียวเลย ข้าวผัดไก่ไข่ดาว กรอกหนึ่งตุ้ม แต่ถ้าคุณทำกับข้าวเองหรืออะไรเงี้ย บางทีมันชั่งสัดส่วนแยกทีละอย่างถูกไหม คุณกรอกแยกก็ได้ ฉันหุงข้าว ฉันตักข้าวมาไว้หนึ่งร้อยกรัม ฉันใช้ไก่ หนึ่งร้อยกรัม ฉันใช้น้ำมัน หนึ่งช้อนชา โอเค คุณกรอกแยกเลยนะครับ ข้าวหนึ่งร้อยกรัม ครับ ยี่สิบห้า ไก่หนึ่งร้อยกรัม โปรตีน ยี่สิบสอง ไขมัน สอง น้ำมัน หนึ่งช้อนชา สี่ โอเค อ่า เดี๋ยวผมขอลบช่องนี้ ถ้าคุณมีไข่ดาวด้วยใช่ไหมอ่ะ คุณก็แยกไข่ดาวไว้ ไข่ดาว ไข่ดาว โอเค แค่นี้เองนะครับ แล้วคุณก็กรอกสารอาหารไข่ดาว อ่า ไข่มีแฟตห้า เอ้ย โปรตีนเจ็ด แฟตห้า แต่ว่าทอดด้วยน้ำมัน น้ำมันจะเข้าไปประมาณ ห้าถึงสิบ ดังนั้น ประมาณ สิบสอง โอเค คุณจะกรอกแยกแบบนี้ก็ได้ นี่คือข้าวผัดไก่ไข่ดาว แต่คุณแยกมาเป็นคุณกินไข่ดาว คุณกินข้าว คุณกินไก่ คุณกินน้ำมันหนึ่งช้อนชา โอเคนะครับ คุณกรอกแบบนี้ได้นะครับ แบบที่หนึ่ง น้ำเต้าหู้ ทรงเครื่องอะไรก็ตาม คุณกรอกทีเดียวมาเลย ใส่ลงมา คุณสามารถกรอกแบบแยกส่วนได้ ข้าว ไก่ น้ำมัน ไข่ดาว หรือถ้าคุณใช้ MyFitnessPal หรือคุณกรอกการบ้านคุณอยู่ในชีต แอปโน้ตอะไรก็ตามในมือถืออยู่แล้วนะครับ คุณสามารถกรอกผลรวมวันเดียวได้เลย เช่นคุณแท็กในใน MyFitnessPal อยู่แล้ว คุณกินทั้งวันมาเสร็จแล้ว คุณได้ผลรวมแล้วว่าคุณกินสารอาหารวันนี้ไปทั้งหมด ร้อยสี่สิบห้า carb หนึ่งร้อยสิบ กรัมโปรตีนและไขมัน ห้าสิบห้า กรัม โอเค คุณกรอกแค่นี้เลย คุณกรอกเลขรวมมาเลย ทิ้งไว้แค่นี้ครับ แล้วก็ มันก็ทำอะไรมาเหมือนเดิม แค่นี้ครับ แค่นี้เลย คุณกรอกได้สามแบบนะ โอเคนะ ถ้าคุณมือขมังเวทแล้ว คุณก็กรอกแค่นี้นะครับ กรอกโดดๆมาอย่างนี้เลย เลขรวมนะครับ คุณกรอกแยกนะครับ ทีละวัตถุดิบ คุณกรอกรวมเมนู จบนะครับ นี่คือวิธีกรอกการบ้านสารอาหารนะครับ ซึ่งมีสอนอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ มีตัวอย่างให้ดูอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าลืมนะครับ ลืมเล็กๆน้อยๆก็อ่านอ่านเพิ่มเติมข้างๆเนี่ยนะครับ จะเข้าใจเอง หรือถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจลองฟังอีกรอบ ฟังอีกรอบไม่เข้าใจมาถามผม เสร็จแล้วอ่า homework หนึ่ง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 ชีตนะครับ มีทั้งหมดสี่สัปดาห์ ผมเขียนไว้ตรงนี้นะนะครับ ผมไม่รู้ว่าบางคนก็ไม่ไม่อ่านตรงนี้เหมือนกัน ผมไม่เข้าใจ โอเคอ่าในหนึ่ง homework นะครับ จะมีให้การการบ้านให้กรอกสี่สัปดาห์ ให้เลื่อนลงไปก็เจอนะครับ เลื่อนลงมาตืดๆๆนะครับ จบ week ที่หนึ่งคุณก็จะเห็นเลย อันนี้ week ที่สองนะครับ ตืดๆๆลงมา จบ week ที่สองคุณเจอ week ที่สาม ตืดๆๆลงมานะครับ จบ week ที่สามคุณเจอ week ที่สี่นะครับ ลงมาปั๊บปั๊บปั๊บเขียนครบหนึ่งเดือนแล้วครับ อ่ะโอเค อันนี้ครบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง homework หนึ่งคอร์ส train ก็จบแค่นี้ โอเคสำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ถามมาใน ไลน์ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอตอบ